หัวไม่อยู่
สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ ยังไม่หมดนะคะ แค่ตัวอย่าง อะไหล่พร้อมเครื่อง รุ่นไหนสอบถามได้ อ้าว แล้วชื่อลูกค้าล่ะ อ่า อยู่หน้าคอมอ่ะ อ่า วันนี้นะคะ ลูกค้าสั่ง เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ สตินแท้นะคะ โซ่บาร์สิบแปดนิ้ว บอกว่าสั่งที่อื่นแล้วได้ของปลอมยอมเสียเงินอีกรอบสองนะคะ อ่ะ มาทดสอบของแท้ทุกชุดนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ค่ะ สินค้าดีคุณภาพเยี่ยมเกรดพรีเมียมนะคะ เอ็ม เอส สติน เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ นะคะ รุ่นนี้โซ่บาร์จะแถม อ่า สิบแปด นิ้วนะคะ ถ้าใครสั่งซื้อของร้านเจ๊โหดขอแถมตะไบได้หนึ่งอันนะคะ นี่ก็ลูกค้าจังหวัดน่านนะคะ สั่งมาเมื่อวานนะคะ เราก็เทสทดสอบปรับจูนให้เรียบร้อย วันนี้ว่างค่ะ ก็เลยเอาอะไหล่มาเรียง อ่า อะไหล่ที่อยู่หน้าร้านนะคะ เลื่อย อ่า เครื่องตัดหญ้ามาเรียงให้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้แถมโซ่บาร์ อ่า สิบแปด เป็นรุ่นบาร์แท้จากตัว ตัวเครื่องอะค่ะ จะเป็นหัวเฟืองนะคะ แล้วก็เจ๊เปิดให้ถ่ายรูปให้ดูเลยด้านในว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีบาร์โค้ด มี อ่า serial number ของตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้ อ่า โซ่บาร์ สิบแปด ถ้าจะไปขออนุญาตต้องไปขอก่อนที่จะมาซื้อนะคะ แต่ถ้าจะซื้อใช้เลยก็ซื้อได้เลยค่ะ โอนเงินมาจัดส่งให้เลย เนี่ยค่ะ โซ่บาร์ สิบแปด นิ้ว สติน เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ส่วนตัวอะไหล่เราก็เริ่มสั่งมาไว้สำรองให้ลูกค้าแล้วนะคะ อย่างชุดนี้ก็เป็นเสื้อสูบสติน เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ นะคะ มีเสื้อสูบ ลูกสูบแหวนสองวงนะคะ แหวนให้ครบนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถ่ายรูปถ่าย ทุกมุมทุกซอกหลืบนะคะ ว่ามันกว้างลึกคืบได้กี่เซนให้ลูกค้าชมเนี่ยค่ะ อย่างฝาลานสตาร์ทของเลื่อยยนต์ เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ เราก็สั่งมาแล้วนะคะ อ่า จำนวนอาจมีไม่มากแต่มีพร้อมส่งค่ะ ไม่ใช่มีแต่รูปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คาร์บูเรเตอร์ค่ะ อ่า สองห้าศูนย์ มีแล้ว เดี๋ยวคอยไฟมานะคะ สั่งไปแล้วค่ะ รอของเข้ามานิดนึงเนี่ยค่ะ ทุกมุมนะคะ ถ่ายให้ชมให้เห็นชัดๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงอีกรอบนะคะ เลื่อยยนต์ เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะแถมโซ่บาร์เป็น สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นสเตอร์เฟืองรุ่นใหม่ ลูกค้าที่จังหวัดน่านนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ของแถมให้ครบปอกบาร์ เพิ่มโซ่อีกหนึ่งเส้น ยอดเก็บปลายทางเท่าไรตกลงแล้วแต่อำเภอจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องอีกรอบค่ะก่อนจัดส่งนะคะ ร้านเจ๊โหดก็ให้ช่างมา test มาปรับจูนให้เรียบร้อย เราจะปรับเป็นกลางไว้นะคะ บางคนมีคนทักมาว่าทำไมไม่ปรับให้สุดนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะไปใช้กับไม้ชนิดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเครื่องตัดหญ้าเครื่องอ่าเจาะดิน เครื่องพ่นยา สี่สองศูนย์ เอส อาร์ ห้าพันหก เครื่องตัดหญ้า เอฟ เอส สองสามศูนย์ สองห้าศูนย์ นะคะ ร้านเจ๊เป็นตัวแทนมี มีนะคะ แต่จำนวนมันไม่เยอะอย่างอาทิเช่นเขาสั่งมา ห้า ตัว สิบ ตัวก็ต้องแบ่งกันไปนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างอันนี้โซ่นะคะ เขายกออกมาหมดก็ไม่ไหวนะคะ ที่จริงสต็อกเราอยู่ในโกดังนะคะ อันนี้แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากหน้าร้านนะคะ อะไหล่ฝาถังน้ำมัน สเตอร์น็อต เนี่ยค่ะ สเตอร์แหวนนะคะ เนี่ยค่ะ มีกิ๊บ มีกิ๊บเกือกม้า คาร์บูเรเตอร์ของ เอส อาร์ ห้าพันหก นะคะใบมีดตัดหญ้า เอ็นตัดหญ้า คาร์บูเรเตอร์ ถังน้ำมันขวามือค่ะ เนี่ยค่ะ ยังมีนะคะ บาร์ของแท้นะคะ อ่า เป็นบาร์เรียบบาร์เฟืองถามได้ เนี่ยค่ะ อะไหล่ฝาลานสตาร์ท มีหลายๆรุ่นนะคะ ไม่ใช่มา มีอันเดียวแล้วมาถ่ายโชว์ น้ำมันออโตลุปนะคะ ของสติล มีครบทุกไซส์ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย อันนี้มันจะเป็นจานไฟแล้วก็ใบเลื่อยตัดแต่งพุ่ม อะไหล่เขาเจ๊ก็สั่งมาขายนะคะ สเตอร์เฟือง เนี่ยค่ะ เชือกลานสตาร์ท ฝาถังน้ำมัน เอ็ม เอส อ่า หนึ่งแปดศูนย์ ตัวเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลอกพันเชือก โอ้โห กอง กอง กองอากาศนะคะ นี่ตัวนี้เลื่อยยนต์ เอ็ม เอส สามแปดสอง นะคะ คาร์บูเรเตอร์ของเขาเยอะแยะขนาด อ่า มือเบรกนะคะ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นของรุ่น เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ถ้าเป็นอะไหล่นะคะ เนี่ยสังเกตมันจะมีโลโก้สตินเนี่ยค่ะ ของแท้ยิงข้างใน ถ้าเป็นอะไหล่มันจะไม่มีบาร์โค้ดแถบติดเหมือนกับ อ่า เลื่อยยนต์นะคะ ลูกค้าบางท่านซื้อไปว่าของปลอมไม่ใช่ ถ้าอะไรที่มาจากร้านเจ๊โหดเนี่ยคือของแท้
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
ลูกค้ามั่นใจคุณภาพได้ว่าของแท้นะคะ กองเบลเลอร์เบอร์เตอร์นะคะ อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ให้ลูกน้องเก็บออกมาจากชั้น ตัวโซ่ตัวบาร์ ตัวประแจ ประแจที่มันแถมกับเลื่อย เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ไม่ใช่มาแตะกับเลื่อยนะคะ ร้านค้าบางร้านก็อย่าไปพูดมั่ว ที่จริงเขามีอะไหล่ขาย เจ๊ก็สั่งมาขายเนี่ย คาร์บูเรเตอร์นะคะ ส่วนมากมันจะมากล่องละสิบตัวนะคะ เราก็ต้องมาแยกใส่ถุงแบบนี้เนาะ ต้องเข้าใจ อะไรที่มันมาจากร้านเจ๊โหดมั่นใจเหอะค่ะ ถ้าบอกค่าแท้ก็คือแท้ ไม่หลอกขายหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างตะไบชุดนะคะ ก็แพ็คหนึ่งจะมีสามอัน ถ้าซื้อเป็นชุดก็ตอนนี้มีแต่เบอร์ใหญ่ สี่ศูนย์สี่ นะคะ สำหรับบาร์สามสิบสาม สามสามหก เบอร์ใหญ่ เนี่ยค่ะ นี่ชุดสายสะพายของเครื่องตัดหญ้านะคะ ลูก อ่า น้องก็ถ่ายไวเหลือเกิน อีป้าก็ พูดตามไม่ทันนะคะ มั่นใจคุณภาพได้นะคะ เนี่ย ของแท้ยิงสตีลทุกจุดนะคะ เนี่ยค่ะ โลโก้เขาจะยิง ของแท้ยังไงก็มียิงทุกดอกค่ะ อย่างเจ๊โหดไปไล่เจ๊โหดก็ยิงค่ะ ยิงนกตกปลานะคะ เนี่ยค่ะ ของแท้รับประกันว่าของแท้ถ้ามาจากร้านเจ๊โหดมั่นใจคุณภาพได้ ไม่มีของปลอม ตัวเจ๊โหดเองนี่ก็เป็นของแท้ค่ะ ไม่ได้มาจากเซินเจิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีใบมีด มีบาร์ เอ็นตัดหญ้าก็มีนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงบอกเลย แต่แนะนำว่าให้ใช้กับ สองห้าศูนย์ นะคะ เพราะว่า อ่า ตัวเครื่องมันจะใหญ่ แล้วมันก็จะรับแรงหนักของได้ นี่นี่นี่จุดสังเกตขนาดหน้ากาก อ่า กันกระเด็นของสตีล ร้านเจ๊ยังมีเลยอะ ลองหาที่ในประเทศไทยใครมี อีป้ายังสั่งมาขายนะคะ เอส เอส สี่ห้า ค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีด อ่า ตัดแต่งพุ่มนะคะ ตัว จานไฟนี่ของ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ คาร์บูเรเตอร์ของ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง น้ำมัน สองร้อยห้าสิบซี ตรงกลาง ห้า อ่า ห้าร้อยซีซี และไซส์ใหญ่นะคะ หนึ่งลิตร ฝาลานสตาร์ท ทั้งตัดหญ้า เลื่อยยนต์ อันนี้จะเป็นน็อต อ่า ยึดเครื่องของรุ่น เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้นี่ฝาครอบ โอ้ย พูดไม่ทันหรอกค่ะ ถ้าถ่ายไวเบอร์เนี้ย อ่า นี่ค่ะ เชือกดึงสตาร์ทนะคะ จะมีรุ่น สาม มิลกับ สี่ สี่ มิลนะคะ มีสองไซส์ ถ้าใครใช้กับเลื่อยยนต์ เครื่องตัดหญ้าก็ใช้ไซส์เล็กนะคะ สาม มิล ถ้าเบอร์ใหญ่อย่างพวก อ่า เลื่อยตัวใหญ่หรือว่าจะเป็นพวก อ่า เครื่องบิ๊กอย่างเงี้ย ก็สั่งตัว สี่ มิลได้ ขายเป็นเมตรนะคะ มีเชือกสตาร์ทของสตินแท้ก็มีนะคะ นี่ฝาถังน้ำมันน่าจะเป็นของ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ เลื่อยยนต์ ถ้าจะถามอะไร
ถามได้โทรมาหาเจ๊โหด ถ้าต้องการคุยอะไหล่เชิงลึกหรือเชิงซ่อม ให้ขอสายพี่เอกทีมช่างนะคะ ขอสายทีมช่าง เดี๋ยวเจ๊จะให้คุยกับทีมช่าง หน้าที่เจ๊โหดคือขาย เก็บเงินและก็ด่ามีสามรายการแค่นี้นะคะ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่เชิงลึกหรือการซ่อมเครื่องเนี่ยบอกเจ๊โหด เดี๋ยวจะให้คุยกับทีมช่างนะคะ เจ๊อธิบายเยอะไม่ได้ บางทีก็ไม่รู้เรื่องนะคะ การอ่าซ่อมเขายังไง อาจจะบอกถูกผิด จำไว้นะคะ เจ๊โหดมีหน้าที่ขายเก็บตังค์และด่า มีสามหน้าที่เท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการสั่งซื้อสินค้าอ่าอธิบายเบื้องต้นว่าเครื่องเป็นแบบไหนลักษณะไหนใช้งานยังไงอ่ะเจ๊ตอบได้เนี่ยค่ะ ตัวนี้ขายดีมากคือ บี จี ห้าสิบ นะคะ จะเป็นเครื่องเป่าลม เป่าใบไม้ เป่าลานวัดโรงเรียนนะคะ ก็ได้
ตามนั้นค่ะ ใครอยากได้ของแท้นะคะ ไม่เจอของเทียมแน่นอน ต้องร้านเจ๊โหดค่ะเนี่ยค่ะ เป็นตัวแทนแท้จากสตินนะคะ โอริกอนเราก็เป็นนะคะเนี่ย ลูกค้าซื้อไปใช่น้อยนะคะ สามตัวสี่ตัวก็จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะคะ รับประกันป่าราบแน่นอนนะคะเนี่ย พี่คนนี้ก็สั่งไปเยอะเหลือเกินนะคะ ขอบคุณมากๆ อยากได้ติดต่อเจ๊โหดค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาทดสอบเครื่องก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ จาก ปทุมธานีนะครับลำลูกกาชื่อคุณปางทิพย์นะครับ ส่งให้วันนี้นะครับ ลูกค้าซื้อโซ่เพิ่มหนึ่งเส้น และ แถมเจ๊แกแถมตะไบให้หนึ่งอันนะครับตะไบสปินสตินแท้นะครับสี่มิล โซ่แท้ เครื่องแท้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ ฟังเสียงกันนะครับ ก่อนส่งเรา test เครื่องให้ปรับจูนให้ก่อนส่งทุกตัวนะครับ มั่นใจได้ อ่า test แล้วครับช่าง โอ้เครื่องแรงเนาะ โอเคนะครับ test เครื่องให้ก่อนส่ง
ค่ะหากลูกค้าซื้อเครื่องเลื่อยหรือเครื่องทุกชนิดนะคะ จากร้านเจ้โหดไป ต้องการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับช่างนะคะ ให้โทรไปเบอร์ทีมช่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะ ซื้อเครื่องซื้ออุปกรณ์ของเรา แล้วมีปัญหาอยากสอบถามการใช้งานหรือการปรับจูนอะไรเบื้องต้นนะคะ มีปัญหาให้โทรไปทาง ทีมช่างหรือติดต่อขอสายพี่เอกนะคะ ทีมหัวหน้าทีมช่างนะคะเนี่ยค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สาม หนึ่ง เก้า หก สาม นะคะ เฉพาะวันเวลาที่ทำงานเท่านั้นนะคะ นอกเวลางานปิดเครื่องปิดเสียงนะคะ ส่วนหน้าที่เจ๊โหดอาจะมีอยู่ไม่กี่หน้าที่นะคะ เจ๊จะตอบเรื่องเครื่องซ่อมเครื่องไม่ได้ หน้าที่เจ๊หลักๆคือขายตอบไลน์เก็บเงินและด่านะคะ โทรผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ลูกค้า ตามนั้นค่ะ หรือถ้าลูกค้าต้องการน้ำมันนะคะสำหรับเครื่องสองจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเลื่อยยนต์ เครื่องพ่นยา ทุกชนิดทุกยี่ห้อที่เป็นเครื่องอ่าสองจังหวะต้องการน้ำมันออโตลูปเกรดดีพรีเมียมนะคะ มีทั้งหมด สาม ขนาดนะคะ มีขนาด หนึ่ง ลิตรนะคะ แล้วก็ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ไซส์เล็กสุดสำหรับคนที่ใช้ไม่เยอะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ราคาตามนี้ค่ะ กับพระกับเจ้าเราก็ขายนะคะ ทาง Shopee Lazada ได้ และขอแนะนำน้ำมันหยดโซ่นะคะ ตัวนี้ของ Red Oil ค่ะ ค่อนข้างเกรดดีนะคะ เจ๊จะขายแต่ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่าถ้ายกลังจะบรรจุ หก แกลลอนนะคะ ส่งได้ทั่วไทย ถ้าร้านค้าไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ มีราคาส่งให้ร้านค้าค่ะ ต่อไปนะคะจะแนะนำพวกอะไหล่เลื่อยยนต์สติล เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ อ่า ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ วงการเลื่อยนะคะ เพราะว่าอะไหล่บางอย่างเจ๊ไม่มี เจ๊แกะเครื่องแยกชิ้นส่วนขายให้ลูกค้า คงไม่มีร้านไหนบ้ากล้าทำได้เท่ากับร้านเจ๊โหดนะคะ เป็นที่มาของคำว่าเจ้าแม่วงการเลื่อยยนต์นะคะ ฉายานี้ไม่แน่จริงไม่ได้มานะคะ หาซื้อตามตลาดนัดไม่ได้ ตัวนี้ค่ะ เสื้อสูบลูกสูบพร้อมอ่าข้อเหวี่ยงยกชุด ถ้าใครสนใจติดต่อเจ๊โหดเลยเนี่ยค่ะ ยกชุดทั้งชุดอย่างนี้เลย ราคาต่อรองได้ เพราะว่าเจ๊แกะออกมาจากตัวเลื่อยมีคอยไฟให้ด้วย โคตรคุ้มค่ะ โครงจับอ่ามือถือนะคะ เขาเรียกว่าอะไร โครงจับบนนะคะ จับตัวเครื่อง อ่า ตัวนี้บาร์สิบเอ็ด นิ้ว โซ่ ถังน้ำมัน เนี่ยค่ะ เราแกะออกมาแยกชิ้นส่วนขายนะคะ บางชิ้นส่วนก็อาจถูกขายไปแล้ว ต้องลูกค้าต้องแคปจอแล้วมาถาม อันนี้ฝาลานนะคะ อ่า ฝาลานสตาร์ท ยก ยกชุดนะคะ แกะจากตัวเครื่องเลย บางชิ้นส่วนได้ขายไปแล้วนะคะ อันนี้ฝาครอบเครื่องฝั่งไอ้ครอบบาร์ หลังคาบนค่ะ แล้วก็จานไฟ จานไฟตัวนี้ยังไม่ขายนะคะ ยังมีของอยู่ สเตอร์เฟืองค่ะ ของแท้ตัวนี้จะมีอะไหล่รองรับสั่งมาเยอะค่ะ สั่งมาที สามสิบ ตัวนะคะ คลัตช์ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ถังน้ำมันเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็มีอะไหล่ค่ะ แล้วก็มีจุก อันวาล์วด้วยข้างในถังนะคะ ให้ไปครบชุดเลย เราอ่าถ้าบางร้านนี่ก็คือแยกชิ้นส่วนขาย เฉพาะไอ้จุกเขียวๆนั่นก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะขายไปแล้วนะคะ ตัวนี้มีลูกค้าเอาไปแล้ว เจ๊ก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร กาบกล้วยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย จะเรียกมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ในทางวงการ เพราะว่าเจ๊แกะออกมาจากตัวเครื่องนะคะ โครงเครื่องตัวนี้ โครงเครื่องตัวใหญ่นี้ลูกค้าเอาไปแล้วนะคะ สองพันห้าร้อย ขายไม่แพงค่ะ สองพันห้าร้อย ถ้าซื้อจากบริษัทจริงก็น่าจะอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย นะคะ ลูกค้าก็ได้โค้ดไปด้วย ชุดนี้ขายไปแล้วนะคะ แต่มีรูปให้ดูหน้าตา อ่า ยืนยันให้ดูว่าเจ๊แกะจากตัวเครื่องจริง มือเบรกก็ตัวนี้ก็ขายไปแล้วนะคะ ฝาน้ำมันไม่ต้องกลัว มีสต็อกค่ะ มีอะไรมา ท่อลมตัวนี้มีอะไรค่ะ แล้วก็เฟืองน้ำมันของแท้นะคะ ตัวนี้ก็แผ่นจักว่าจะเรียกอะไรแผ่นแหวนเหรอ คาร์บูเรเตอร์มีอะไรค่ะ มีสต็อกค่ะ ตัวนี้ไม่มีสต็อกนะคะ มีชิ้นเดียว อ่า ท่อลมมีอะไรค่ะ ตัวนี้ประแจ อ่า พระท่านซื้อไปแล้วนะคะ จำได้ว่าเป็นพระ แต่จำไม่ได้ว่าวัดไหนนะคะ อ่า ไม่ใช่วัดธรรม เออ แน่นอนค่ะ ประแจมีอะไร อ่า ตัวนี้ยางกันสะเทือน มีอะไร ตัวสั้นตัวยาว เรามีอะไรสต็อกนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีสต็อกอยู่ประมาณ ห้าหก ชิ้น สายน้ำมัน เขาเรียกอย่างวะนะไกเร่งอ่ามี มีมีอะไรมีสต็อกไว้ขายนะคะ ตัวนี้มีชิ้นเดียวในโลกค่ะเพราะว่าแกะออกจากตัวเลื่อยอ่าสปริงเนี่ยใครอยากได้อะไรตัวไหนแคปมา อ่าแหวนท่อลมแหวนยางรองกันอะไรทุกอย่าง ของอะไรที่เจ๊อยากเอามาโพสต์อันนี้กิ๊บเกือกม้าอยากโพสต์ให้รู้ว่าเออถ้าลูกค้าย้อนกลับมาดูนี่นี่ตัวนี้เสียตัวนี้เสียเสียอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ลูกปืนนะคะเนี่ยอยากได้กองเงี้ยก็ได้แคปรูปมาอาจจะเรียกไม่ตรงกันแล้วร้านค้าเขาก็หยิบให้ไม่ถูกถ้าลูกค้าอยากจะมาแคปหน้าจอแล้วไปซื้ออะไรเนี่ยก็ไปถ้าจะสั่งร้านเจ๊ก็ง่ายต่อการค้นหาอะไรใช่ไหมคะอ่าเนี่ยค่ะใครอยากรู้ชิ้นส่วนของ Stihl Stihl นะคะเลื่อยยนต์ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ว่ามันมีอะไรบ้างหนึ่งตัวเนี่ยเจ๊ถ่ายครบทุกตัวแล้วก็เกือบแปดสิบกว่าชิ้นนะคะ ถึงจะประกอบเลื่อยได้หนึ่งตัวนะคะตามนั้นค่ะใครอยากได้อะไรแคปหน้าจอมาเรียกไม่ถูก ก๊อปรูปมา อ่าติดต่อร้านเจ๊โหดค่ะ ตามเดิมเพิ่มเติมคือปิดทุกวันอาทิตย์นะคะลูกค้าโทรมาให้ตายก็ไม่รับสายเพราะเบอร์ร้านเจ๊จะปิดเสียงหลังเลิกงานเจ๊จะปิดเสียงไว้นะคะ และไม่โทรกลับกรุณาติดต่อวันเวลาที่ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ อ่าติดต่อสะดวกติดต่อในเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นนะคะเกินเวลาถ้าไม่รับกรุณาโทรติดต่อวันถัดไปนะคะวันเวลาที่ทำงานเท่านั้น ขอบคุณค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะต้องการอะไหล่ที่ไม่ใช่ของแท้ของเทียมทั่วไปนะคะก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์หรือโทรสอบถาม add ไลน์ทักเข้ามานะคะอยากได้อะไรตัวไหนถ้าเรียกไม่ถูกให้ส่งรูปมานะคะเน้นรูปนะคะเราจะได้เข้าใจตรงกันเผื่อเผื่อเรียกชื่อมันไม่ถูกเราจะได้ไปหารูปหรือว่าถามทีมช่างตัวเจ๊โหดเองก็อาจจะไม่เก่งเรื่องอะไรมากนะคะจะได้ไปถามทีมช่างถูกโทรได้ไลน์ได้เบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะร้านเจ๊โหดนะคะวันนี้เราก็มาเปิดลังอะไหล่ของ Stihl นะคะก็มีเครื่องพ่นยา สี่สองศูนย์ นะคะเครื่องตัดหญ้าเครื่องเจาะดินเครื่องตัดแต่งพุ่มมานะคะแล้วก็อะไหล่ลูกค้าฝากสั่งของเยอรมันนะคะตัดหญ้ารุ่นโบราณนะคะแปดห้าหรืออะไรเนี่ยแหละอันนี้ลูกค้าฝากสั่ง อย่างตัวนี้นะคะเป็น ชุดเสื้อสูบลูกสูบของเลื่อย เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะคะของแท้นะคะก็จะมีเสื้อสูบนะคะครบชุดแล้วก็ตัวนี้ ลูกสูบนะคะ พร้อมแหวนนะคะใส่มาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะอันนี้คือของแท้ค่ะ ชุดละ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็มีชุดน็อตให้อย่างนี้นะคะ เข้ามาในลัง สินค้าของแท้ ต้องสติลนะคะ แล้วก็ รหัสจะดูรหัสโค้ด number อ่า serial number ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ของแท้นะคะ โอเคค่ะ หนึ่งกล่อง สองกล่อง สามกล่อง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ สิบสองกล่อง เป็นชุดเสื้อสูบทั้งหมดนะคะ สต็อกมีจริงพร้อมส่งนะคะ ไม่ใช่มีแต่รูป สินค้าเรามีเราสต็อกไว้เยอะ นอกจากจะว่าขายหมดนะคะ โอเคนะคะ คนจริงต้องมีรูปมีวิดีโอนะคะ ไม่ใช่มีแต่รูป ไม่ใช่มีสินค้าชิ้นเดียวแล้วลงโพสต์ขายเรามีสต็อกพอค่ะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kalau abang nak buka dah. Ha, ni buka kat ni. Dia boleh tepek. Ha tu. Susah dah. <laughs>
Ya, apa? Ni takut kena pelang ya.
Oh. Bagi depo ni.
Ini barang ni gaji.
Hmm.
Besok ni gaji.
ทิ้งเลย โอเคหมดเลย ของแท้ชัวร์
Lepas tu bantu.
รถเลยยกเลย นะ